ผู้ใดมีเทคนิคหรือวิธีก่อไส้กระติบข้าว อันแนวใดมาเว้าให้กันฟังแหน่นะ นี่เบิ่งของยายเรณูเด้อนี่ ยายเรณูจะเฮ็ดแบบนี้นะ ก่อไส้สองมือ ข้างนี้ก็ยก ข้างนี้ก็จับ แล้วก็ข้างนี้กัน ใส่สองมือ ผู้ใดใช้แนวใดมาเว้าให้กันฟังแหน่เด้อ อันนี้คือเทคนิคของยายเรณู เทคนิคไผเทคนิคมัน บ่มีสูตรตายโตเนาะ แล้วแต่ความถนัด จะก่อไปจังซี่ ใส่สองข้าง บางคนเพิ่นก็ยกเอาเด้ บางคนเพิ่นก็ยกเอาข้างหนึ่ง นี่ บางคนเพิ่นก็ยกจังซี่ ซอยกันสองมือยกจังซี่ ยกจังซี่ แบบนี้มันจะช้า นี่ของยายเรณูสิเฮ็ดสองมือ สองมือไปพร้อมกันเลย ฝั่งนี้จะยกตอก ฝั่งนี้ก็จับตอก ฝั่งนี้ยก ฝั่งนี้จับ ฝั่งนี้ยก ฝั่งนี้จับ ไปพร้อมกันเลย อันนี้ก็บ่มีสูตรตายโตดอกเนาะ มันเป็นความถนัดของไผของมัน อยากจะมีสัก 10 มือเฮ็ดติบข้าวนี่ อันนี้เฮ็ดกระเป๋า แม่นเฮ็ดกระติบข้าว อันนี้ก่อไส้กระเป๋านะ ก่อใส่ฝามัน
เห็ดปวกออกอีกแล้ว